อ่าโอเค
ค่ะ
อุ้ยมาอยู่ริมแม่น้ำทั้งทีนะคะ ขอโพสท่าสักสามแอค
อ่า
ถ่ายรูปริมแม่น้ำหน่อยอ่ะโค้ชทรายไปก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวโค้ชทรายก่อนละกัน มองเหม่อต้นไม้สวยสวยจินตนาการเอาค่ะ
อืม
เท้านิดนึงให้มันดูเรียวนิดนึงนะคะ เห็นก้นโด่งสักนิดนึงนะคะ
โอเค
อ่า
เพื่อนเอาไปแล้วอ่ะไม่รู้จะเอาท่าไหนอ่ะเอาท่านี้แล้วกันนะคะ ของเก๋ออกแนวสดใสนะ ไม่ต้องเซ็กซี่นะคะ ก็ท่านี้นะอ่า
แบวแบวใช่ไหมแบวแบว
ใช่ใช่ ท่านี้อ่ะเจ้าถิ่น ท่าไหนดี เออเขาเป็นอยู่ เออ อันนี้ส่งจูบปะเนี่ยส่งจูบปะ
อ่ะหันหลัง
อ่ะอ่ะรูปหมู่รูปหมู่
เขาแล้วนะโอเคค่ะ อ่า
อ่าหนึ่ง
สว
เออ
ย
เออนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายนะคะ
อื
นี่นะคะก็คือสามท่านะ
ม
เวลาแบบพาเพื่อนมาใช่ไหมคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ